สวัสดีค่ะพี่น้องปองป้ามาจ้ามาจ้าขนมจีนน้ำยาป่าปลาทูลูกชิ้นติ่นไก่บะมีจ้ะอืมบอกสีเรา โทรลพอืมาลูกค้าออกไปหิวก็เาไปหนออืมมาจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะถึงทนเพแสบพีน่น้องอืม